สดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้ เฮาก็มาถึงทางเลี้ยวที่ไปบ้านขวาว ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าเขตจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ มาเป็นขบวนนะคะ อีกประมาณกิโลหนึ่งมันจะเป็นทางเลี้ยวเข้าบ้านค่ะพี่น้อง แต่ว่าชะลออยู่ มาเดินทางกับยายมัย เป็นทางจักเลนเนาะบ่แม่นสิยูเทิร์นบอกว่าไง นั่นมั้งนั่นป้ายวัดป้ายทุ่งนั่นมั้ง
แม่นอยู่บ่มองนี่บ่เห็นมองเขาเห็นครูบามันโบกมือใส่มันปักธงว่า
เดี๋ยวยูเทิร์นบ่แม่นเลี้ยวเลยมั้ง
เลี้ยวเลย
น่ะ ชะลอ
บ่มั่นใจ
เออมั่นใจแล้วเนี่ย
บ่เลี้ยวเลย ก็ตีโค้ง
กำลังเลี้ยวตีโค้งอยู่
อ้อแต่มันเขาเลี้ยวเขาบ่ได้อยู่บ่ ผมต้องยูเทิร์น
เออมันตรงนี้อยู่มันนี่
โอ้ปากทางเขา ปากทางเขาอยู่ตั้งปีบ่แม่นเลี้ยวเขายูเทิร์นนิดนึง
ว่าชุมชนบ้านสาหร่าย
ฮะ
ชุมชนบ้านสาหร่าย เนี่ยตำบลเทศบาลตำบลทุ่งกุลาอยู่ โอ้ คุณนุ้ย
แม่บอลเลี้ยวบ่ได้ต้องโยก
โยกเห็นปะ
บ่ได้โยกดอกเลี้ยวซ้าย
พี่น้องรอกอดกับพี่น้อง เขาขบวนกันเลี้ยวอยู่
รถรบล้อก็บ่ขึ้น
รถยาปัจจุบันจังได
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
มาแล้วพี่น้องเลี้ยวเข้าไปแล้ว เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ก็จริงจะเข้าหน้างาน พ่อป้ายแล้วพี่น้อง เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไป
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
ขอโทษหลายๆเด้อรถหมอลำมาพี่น้องเอ้ย
หาเนี่ย
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องมันติดบ่หลายดอกครับรถมันบ่เสียนี่บ่ค่อยหลายปานใด
ไอ เขาไปหมู่บ้านนี่ประมาณกิโลหนึ่งค่ะพี่น้อง เมืองสิเป็นยังไงอะ สถานการณ์สนาม <coughs> หนทาง เมื่อวานก็พ่อไปพ่อมาอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่เป็นแต่มีข้าวมีน้ำกินแล้ว
บ่แม่นเพิ่นเบ็ดลงทานบ่
บ่จักแล้วงานอีหยังล่ะ วัดอยู่ขวามือเด้
บ่นั่นเด้วัด
เออ ตามจริงวัดก็สิเกือบติดถนนแต่ว่ามันบ่มีทางเข้าซื่อ
เลยมาเขาหมู่บ้านมั้ง
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นวัดหรือบ่ แม่นอยู่ต้องเลี้ยวขวาอยู่ เราจะวัดเมื่อกี้นี่แหละ
เนาะ อ่ะพี่น้อง
อีกกิโลครึ่ง
ตามไปตามไป
กิโลครึ่ง
นี่เด้เป็นเนี่ยป้ายให้อย่างดีป้ายซ้อนสีแดงๆ
เอานี่เด้อหมอลำมันว่าบ่
เลี้ยวขวา
แต่ว่าสิเลี้ยวได้บ่ล่ะบัดนี้ คือจะเป็นมุ้งแคบเนี่ย <coughs> นี่วัดบ้านขวาว
นี่ละปัญหา บ่ท่านได้อันบ่มีรถติดรถ อันติดร้านค้าเข้าวัดก็สิ เป็นทางที่เลี้ยวหักศอก
วัดบ้านขวาวนี่เด้เพิ่นก็ มีอยู่ แต่เป็นจังได๋จับ GPS เพิ่นบ่ได้
ขนาดยังเลี้ยวบ่ได้อยู่
พุ่นน่ะพี่น้องสภาพบ้าน
กำลังตากเขาอยู่
กำลังตากข้าวตากน้ำเฮ็ดบุญ เอาบุญบ้านกันมื้อนี้
นี่มีร้านค้าบ่เนาะ
น่าจะมีพ่อใหญ่เขามีตำบลเด้เขาเป็นตำบลเด้
มาอยู่แล้วหมู่บ้าน ตำบลอยู่แต่ว่าตำบลบ่ได้อยู่นี่ใช่ล่ะ ถ้ามีตำบลก็ต้องมีอบต.
เป็นตะเลี้ยวยากปัดโทปัดทังบ่มีทางอื่นบ่
มันคือบ่มาอำนวยความสะดวกเนาะกรรมการหมู่บ้าน
เพิ่นก็บ่ฮู้แล้วหมอลำสิเข้ามาเวลาใด
สงสัยต้องให้ยายไหม้แล้วไปอำนวยความสะดวก ลงไปบ่ยายไหม้ ถือกล่องลงไปแล้วดีแล้ว
ถือกล่องลงไปยายใหม่ก็ล้มปลาคาบดินนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อาแนมแต่กล่อง
จังสิแนมกล่องจังสิ บอกว่าจังสิเบิ่งทาง
มันมีรถปิกอัพสวนออกมาที่หลังคันหนึ่ง
อ๋อ อ่ะ กำลัง
โอ้
หาพิกัดอยู่พี่น้อง
กระจกแตกละรถปิกอัพก็ได้นี่มันถึงอีหยัง
หมุนออกมาบ่
โอ้ถึงอีหยังแล้วกระจกของคนขับแตก
อ๋อกำลังตีโค้งอยู่ที่พี่น้องเอ้ยคือเป็นตาตีโค้งยากเนาะ ผุนมีไทบ้านแม่มีหญิงได้มาเบิ่งให้
มาโบกให้บ่
แม่นมาเบิ่ง
คุณยายแอลคืออดได้วะคุณยายแอลคือบ่ลงไปวะ
เดี๋ยวยายแอลสิลงไปก่อนบัดนี้พี่น้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณยายแอล เพิ่งไม่ได้ เขาก็เลี้ยวได้อยู่แล้วคุณยายแอล
ยายไม่ เขาเลี้ยวได้อยู่ก็แอบแอบมันหนีหลายหลาย
เมื่อกี้มันเลี้ยวยากโอ้ในบอลเลี้ยวบ่ได้ เป็นหยังรถคันหนึ่งก็ยังรถห่างอยู่คือยังคือเลี้ยวบ่ได้
นี่เขาก็เบิ่งอยู่ มันช่วงหนามันยาวไง
มันคือกันเบิด
นี่ไทบ้านมาบอกทาง เอาในบอลไปจังสันมาถึง เลี้ยวบ่ได้
เลี้ยวบ่ได้ให้หมู่เลี้ยวก่อน โอ้ยกว้างปานนี้คือเลี้ยวบ่ได้วะ
นี่สิเขาสุดท้ายบ่จักแล้ว เป็นหน้า
เขาสุดท้ายบ่อาจารย์นักดนตรีบ่
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้าย
อาจารย์นักดนตรีอาจจะเขาสุดท้ายก็ได้
สุดท้ายก็อยู่ไกลหมู่แหล้ว มันต้องเข้าก่อนหมู่ตัวมันสิได้อยู่หน้าหมู่อาจารย์นักดนตรีซึ่งบ่ได้ขนของไกล
<laughs> ไปจังไดมาจังไดล่ะพี่น้องมัน
เอาประเทศแน่ๆคือเจอโรงเรียนครับ
เจอโรงเรียน ทีนี้จะเลี้ยวไปวัดเนี่ยจะเข้าได้ไหม เนี่ยไงวัด
วัดกับโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้โรงเรียนเขาชื่อโรงเรียนบ้านสาหร่าย
ไม่ใช่ วันนี้เขามีนักเรียนเรียนอยู่ในวันนี้
โรงเรียนเขาชื่อโรงเรียนบ้านสาหร่ายบ่แม่นอัน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 2
เอ้าพี่น้องเป็นจังไดมันสิเลี้ยวเข้าวัดได้ล่ะพี่น้อง บ่ได้เด้พ่อใหญ่
เป็นหยังมันสูงบ่
บ่ฮู้คือกันว่าเลี้ยวได้หรือบ่ได้
กรรมการหมู่บ้านเขาคือบ่มา บอกว่าให้ไปไสจังใดมาจังใดเนาะผู้ใหญ่บ้าน กำนัน มันจะได้แอบหนีก่อนแล้วต้องให้ยายไหม้แล้วไปเจอที่จวยเจอที่จวย
ไปจังไดมาจังไดพี่น้อง ตอนนี้ยังเข้าวัดบ่ได้ วัดสาหร่ายตัวนี้วัดสาหร่ายนี่
มันก็เข้าบ่ได้แล้ว วัดสาลายบ่แม่นวัดโพนเขา
มันบ่แม่น บ้านขวาวเออ
เออไปอีกก็สั่น ไปอีกก็สั่นโอ้คันนำหน้า
ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
คันนำหน้าเพิ่นบ่อ่านเนาะ หรือจังได
บ่ฮู้แล้วเพิ่นอาจจะชื่อว่าวัดอันนี้ก็ได้
อ๋อมันบ่แม่นติล่ะมันคนละวัดติล่ะก็ไปอีก
ไปอีกพี่น้องไปอีก
โอ้ไปอีกไกลอยู่เด้เนี่ย
ยังบ่ฮอด
หรือมันถาในบอนบ่อีตั้งกิโลครึ่งพุ่นเนาะโอ้
สิท่าจั่งใด บ่มีไผแซงไผได้หรอก
จักแล้วก็สิเบิ่งกันตัวเขามาได้บ่เลี้ยวได้บ่หั่นตัว
พี่น้องน่าจะมีภาคสอง
เลี้ยวซ้าย
โอ้น่าสิมีภาคสองไปติดตามช่องปาโก้ช่องยายไหม้บ่จบเขาบ่ฮอด
เพราะว่าภาค ติดตามช่องพระโกรออีกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ฮอด ยังบ่ทันได้ไปถึงวัด
เจอ
ว่าจะเจออุปสรรคหยังในการเดินทาง
เจอการจราจรติดขัดแล้วก็มีแต่โตอ้วนๆแท้ล่ะ
ตอนนี้เจองัวค่ะพี่น้อง
คือมีแต่โตอ้วนๆแท้ล่ะ
ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ